สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งนึงครับผม มาลุยกันเลยเดี๋ยวลุยกันต่อเลยดีกว่าครับผมกับเรื่องของน้องหัวฟ้า อืม อ่าโอเคมา ความเชื่อเกี่ยวกับปีกเนาะเออ yes um among us beast folk they some word อ่าครับผม ครับผมอาเทนาได้บอกว่าเออในกลุ่มของเผ่าอสูรเนี่ยก็มีคนเออเชื่อเกี่ยวกับเออมีคนบูชาปีกเหมือนกันนะ หรืออ๋ออ่าครับผม ความเชื่อเกี่ยวกับปีกถูกส่งผ่านมาที่เผ่าอสูรจริงๆเหรอเนี่ยอืมอ่าอ่าฮะ Angels โอเค อ่าครับผม ก็คือน้องหัวฟ้าก็บอกว่าอ้าวแสดงว่าพวกพวกของน้องเขาเนี่ยถูกถูกพวกอสูรเนี่ยนะเอ่อบูชาเนาะแล้วอาเทนาก็บอกว่าพวกเราบูชาผู้มีปีกนี้ในในชื่อเอ่อว่าเทพธิดา เทพบุตรสักอันหนึ่งเออครับผมอ่าอืมอ้าวเอลโดไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลย ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เหมือนกันอืมขอถามหน่อยสิเออ พวกนั้นรู้หน้าตาเป็นไงรู้เปล่า แน่นอน We beast folk believe that when we die, our spirit cross over the garden of heaven to the to เอ่อ to rest in peace ก็คือเขาเชื่อว่าเผ่าอสูรนี่นะพอตายปุ๊บก็จะไปก็จะไปอยู่ในก็ Garden Garden of Eden แล้วเนาะเออสวนเอเดนครับผมเพื่อที่จะพักผ่อนอย่างสงบสุข Angels allow us to bridge heaven to earth oh and carry our spirit อ๋อ after death อ่าครับผมก็คือพวกวิญญาณไอ้พวก Angels พวกนี้เป็นเหมือนสะพานนำวิญญาณของเราไปสู่สวรรค์ประมาณนั้น คล้ายๆกันอยู่นะเนี่ยคล้ายๆกันคล้ายๆกับเรื่องวุ่นๆของเคิร์ดอยู่นะเอออืม ฮะ Rainbow Color Wing อ๋อ ก็คือถูก คือมีคำเล่าขานกันมาว่าพวกไอ้พวกเทพบุตรเทพเทพธิดาเนี่ยนะ มีปีกเป็น มีปีกเป็นสีรุ้ง อ่า อืม อืม อ่าฮะ with enormous wing ก็คือที่เรามีคำเล่าลือว่าไอ้พวกนี้ไม่มีวันตาย แล้วมีปีกที่ใหญ่มาก แล้วก็ขับไล่ปีศาจได้ อืม อ่า ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของ ของทั้งความดีและสวยงาม แล้วก็ยังแข็งมีความแข็งแกร่งด้วย อืม อืม The Descendants อ๋อ ก็คือเป็น แล้วก็มีพลังในการที่จะทำให้ เอ่อ พวกเราได้ได้เจอกับ เอ่อ พวกลูกหลานอีกครั้ง ครับผม เป็นอะไรที่ฟังแล้วเท่มากครับผม อืม อ่า ครับผม ก็คือพวก ไอ้พวกนี้มีมีความสามารถในการสร้าง เอ่อ สร้าง เอ่อ สร้างปาฏิหาริย์เนาะ เออ ประมาณนั้น ประมาณนั้น อืม อ่ะ That's why there are more than a few beast folk who pray for to angels when they lost the อ่าครับผม นี่คือเหตุผลว่า โอ้ they have lost a loved one ครับผม ผมอ่านไม่จบ อ่า ก็คือ นี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกเผ่าอสูรถึงมีคนเชื่อเกี่ยวกับพวกเทพบุตรเทพธิดากันเยอะมากครับผม เมื่อพวกนั้นสูญเสียคนที่ตัวเองรักไปครับผม อ่า นี่คือเป็นความเชื่อว่า เออ จะได้เจอ จะได้เจอกับคนที่ตัวเองรักอีกครั้งเนาะ อ่า He's too he เหรอ ใคร อ่า A boy who เออ I suddenly remembered a boy who just recently performed an ancest uh, ascension for his descendants deceased mother ครับผมก็คือมีเด็กทำพิธีกรรมเหมือนประมาณว่า เอ่อทำพิธีกรรมรำลึกถึงแม่ที่จากไปอืม อืม อ่า ก็คือก็คล้ายๆจัดงานศพให้นั่นแหละ คล้ายๆกัน แต่นี่มันเหมือนกับว่าเป็นพิธีกรรมเต้นรำอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็คือเหมือนกับว่าเหมือนพิธีส่งส่งศพนั่นแหละ อืม ส่งวิญญาณ พิธีกรรมส่งวิญญาณ เออ ส่งศพ โอ้ พูดมาได้ไง อืมอ่าฮะ อ่า ก็คือเหมือนกับว่าเป็นพิธีก็คือพิธีกรรมส่งวิญญาณ ส่งวิญญาณให้ของแม่ให้เทพบุตรเทพธิดานำไปนำวิญญาณสู่สวรรค์นั่นเอง อืม อืม คิดว่าเข้าใจนะ Preside over the end of the folk life อ่าฮะ were clawing being อ่าฮะ ก็ครับผม น้องเขาก็เชื่อมโยงเรื่องทั้งหมดนี้เข้ากับ เออ มา มาที่เผ่าของตัวเองเนาะ เออ มันช่างเป็นเรื่องที่ เออเป็นเรื่องที่ดีนะ เออ ขอบใจนะที่น่าที่เล่าให้ฟัง เออ ดีใจที่ได้ช่วยครับผม อืม อ่าครับผม ก็คือเผ่าเผ่าของน้อง หรือหรือความเชื่อของในยุคของน้องกับ กับความเชื่อในยุคนี้มันต่างกันลิบลับเลยเนอะเอออะถึงแม้พวกนั้นจะเรียกเรียกว่าผู้ผู้มีปีกเหมือนจะถูกเรียกว่าผู้มีปีกเหมือนกันแต่ความหมายมันคนละเรื่องกันเลยเนาะอืมอ่าก็คือพอเวลาผ่านไปเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมยิ่งเป็นเรื่องการเล่าปากต่อปากอย่างนี้ยิ่งเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายเนาะอืม get so คิดว่าใช่อืม exist Ah, I thought that the historical record of the Wing people have compelled would exist in the in some form in this era too ก็คือน่าจะมีประวัติของพวกน้องเขาอยู่ในที่ไหนสักที่หนึ่งในยุในยุคนี้ครับผมอ่าเจอเธอแล้วเหอ อ่าอย่างที่ฉันพูดเลยใช่ไหม อืมก็อย่าง อย่างที่เราลือมาประมาณนั้น อ่าฮะ อ่าเธอคือ คนที่มีปีกที่สวยงามที่ทุกคนพูดถึงใช่ไหม เอาไงจะเจอไงจะเด็กน้อยฮะ เออมีธุระอะไรกับฉันเหรอฮือ อ่านายมาที่นี่เพราะว่ามีคนพูดถึงน้องหัวทองใช่หรือไม่ฮือ เออไม่ใช่หัวทองอะไรน้องหัวฟ้าเออ มีเออมี มีเรื่องอยากจะขอให้ช่วยครับ อะจากฉันเหรอ เออต้องการพลังของคุณครับ เพื่อที่ฉันจะได้เห็นเพื่อที่ฉันจะได้เจอแม่อีกครั้งไอ้หมอนี่สินะ หมายความว่าไงครับ คือว่า คุณเป็น เทพธิดาใช่หรือไม่ฮึ เออไม่ไม่ใช่เออจะจะ เออถึงแม้ฉันจะมีปีกแต่ฉันไม่ใช่เทพธิดาหรอกนะ ได้โปรดเถอะนะขอร้องล่ะอือฮะ อืม เออไม่จำเป็นต้องซ่อนมันหรอกนะเออ ประมาณว่าเออไม่ต้องปิดบังประมาณนั้น อืม and watch over her เขาบอกอันนี้ก็อยากจะให้เราช่วยให้เขาเห็นแม่ให้ได้ครับผมอืม พูดเองเออเองแล้วมันก็ไปซะแล้วครับผม แล้วเราคงตามไปสินะเพราะว่าไอเด็กนั่นมันไปแมปข้างๆครับผมอันตรายมี monster อืม เห็นเห็นอยู่นะว่ามันเข้าใจผิดอ่าฮะ อ่าครับผมไอเด็กนี่ทำตัวแปลกๆครับผมตามมันไป นี่ไงอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยครับผมเอลโดก็พูดขึ้นมาทันทีครับผมเพราะว่าแมปแมปข้างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายครับผมยังไงก็ต้องตามไปอยู่ดีเนาะอืม อืมแปลตามไปเลยครับผม อืม เฮ้ น่าเบื่อครับผม เจอไอ้พวกที่แบบว่าไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะ ไม่สนใจฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้น เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเชื่อเท่านั้นอะไรประมาณเนี้ยโอ้โหแบบเห็นแล้วเซ็ง ก็บอกอยู่แล้วว่าเราไม่ใช่เออ มันก็ยังจะคิดเองเออเองอยู่ ผมละเซ็งเจอคนอย่างนี้ เออ เจอแล้วไอเด็กเรียน <laughs> เฮ้ย อ่าฮะ คุณมาจนได้ชนะ อืม เออ ฉันได้ยินว่าที่นี่มันอันตรายมากเลยนะ นายไม่ควรมาที่นี่คนเดียวนะ อืม แล้วก็ฉันต้องมาบอกนายเกี่ยวกับเรื่องที่เข้าใจผิดไปด้วย เข้าใจผิดเหรอ อะไรอ่ะ ฉันไม่ใช่เทพธิดา หมายความว่าไง คุณมีปีกที่สวยงามขนาดนี้ คุณควรที่จะเป็นเทพธิดาสิ ก็บอกอยู่ไม่ใช่ไอเด็กนี่ เออ ฮะ อ่าฮะ ครับผม น้องเขาบอกว่า ไม่ใช่ ฉันมีปีกก็จริงแต่ฉันไม่ใช่เทพธิดา เออ คนละอันกัน ไม่เชื่ออีกไอเด็กนี่ ไม่ได้บอก ไอ้นี่มันมันคิดเองเออเองไปเรียบร้อยแล้วครับผม ก็คือ มันบอก มันบอกว่าเราโกหก <laughs> เป็นคนขี้โกหกไปบอกมันว่าเราเป็น เป็นไอ้นี่ เป็นเทพธิดา ทั้งๆที่เราบอกมาตั้งแต่ต้นแล้วเราไม่ใช่เทพธิดา ไอ้นี่มันคิดเองเออเองครับผม ก็เป็น เป็นเผ่า เป็นเผ่าผู้มีปีกจริงๆ แต่ไม่ใช่เทพธิดา เออ เออ อันนี้บอกแหม ล้อฉันเล่นอยู่ใช่หรือเปล่า เออ เราบอกล้อเล่นเหรอ ล้อเล่นเพื่ออะไรอ่ะ อืม อ่า ก็คืออันนี้ในหัวไอเด็กนี่คือคิดว่า น้องหัวทอง เอ้ย น้องหัวฟ้าเนี่ยพยายามที่จะไอ้นี่กบพูดกบเกลื่อนครับผม ทั้งๆที่ตัวเองเป็นเทพธิดาไม่ เออ ถ้าเกิดถูกเปิดเผยมามันจะ มัน มันจะเป็นเรื่องเอาได้อะไรประมาณนี้ อ๋อ ประมาณว่าหลอกเพื่อที่จะ ไอ้นี่ เอ่อ ทดลองว่าไอ้หมอนี่เชื่อจริงๆหรือเปล่าว่าเราเป็นมีว่ามีเทพธิดามีเทพบุตรอยู่จริงอะไรประมาณนี้ อืม ครับผมก็คือ แม่เขาตายที่นี่ อ่า โดน monster ฆ่า อืม ไม่น่าล่ะทำไมถึงพา พาน้องหัวฟ้ามาที่นี่เนาะ อืม อือฮึ อ่า even the beast folk doesn't know how อ่าครับผม ก็คือมีมี monster โหดร้าย หลับไหลอยู่ที่นี่ครับผม อ่า แม้แต่เผ่าอสูรเองก็ไม่รู้วิธีการไม่ไม่รู้วิธีการจัดการมันครับผม อ่าฮะ ก็เห็นเห็นอยู่นะว่าไอเด็กคนนี้แหละ คือคนที่เพิ่งเสียแม่ไปเนอะ ที่อาทิน่าเล่าให้ฟัง อ่า เด็กแม่กับเด็กนี่มาเก็บยามาเก็บสมุนไพรที่นี่ อ่า แล้วก็เจอ monster แล้วไอ้นี่ก็แบบว่าแข็งไปครับผม อ่าฮะ ก็ทำอะไรไม่ถูกเลยปิดตาครับผม อ่าฮะ คือตอนแรกแน่ใจแล้วครับผมว่าตายแน่นอน แต่ว่ากว่าจะรู้ตัวอีกทีนึง แม่ก็มาปกป้องฉันแล้ว แล้วก็มองเท่งไป แย่จังเนาะ เออ นะ แม่ก็เสียสละตัวเองเพื่อปกป้องไอ้หมอนี้เนาะ เออ ก็คือไอ้เด็กนี่ก็ หนีไปครับผม หลังจากนั้นทิ้งให้แม่ตายไปอยู่เบื้องหลังครับผม <sighs> นี่ก็โทษตัวเองครับผม อืม ก็มัน น้องหัวฟ้าก็บอกว่ามันก็มันนายทำอะไรไม่ได้แล้วนี่นะ อืม อย่าโทษตัวเองไปเลย แต่ว่าฉันทิ้งเธอไว้ตรงนั้นนะ อืม ก็เข้าใจได้อยู่ครับผม อืม ก็ ไอเด็กนี่บอกว่ามันแบบ มันทำอะไรไม่ได้อะหลังจากนั้นคือมันกลัวมากจนตัวแข็งไปหมดเลย ทิ้งแม่ไว้อยู่เบื้องหลังให้โดน monster ฆ่าตาย ไอ้หมอนี่ทำอะไรไม่ได้ยกเว้นหลบซ่อนเท่านั้นอ่าฮะ ครับผม มันช่างเป็นเรื่องที่แย่มากครับผม ครับผมเห็นแม่โดนฆ่าต่อหน้าต่อตาครับผม อ่าฮะ ไม่มี what if เว้ย มันไม่ โลกนี้มันไม่มี ถ้าเกิดไม่มี ไม่ใช่ดิ what if ต้องบอกว่าถ้าสิ เออ ถ้าอย่างงู้น ถ้าอย่างงี้ ถ้าอย่างนั้น ไม่มี โลกนี้ไม่มี อืม หรือรู้งงรู้งี้อะไรงี้ เออ อืม อ่า นี่ก็สรุปก็คือมันโทษตัวเองอยู่ครับผม อ่าฮะ อ่าฮะ เดี๋ยวก่อนนะ Popper ฮะ at least อ่า ก็คือ ก็คือ แต่ยัง ถึงแม้ไอ้ ไอ้หมอนี่มันจะกลัวมาก แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็รวบรวมความกล้าแล้วไปหยิบเขาของแม่มาเพื่อเป็นของดูต่างหน้า เพื่อที่จะได้ส่งวิญญาณแม่ได้อย่างถูกต้องครับผม อืม อือฮึ คือการส่งวิญญาณแม่ไปสู่สวรรค์ใช่หรือไม่ Trust the monster with a memento of the of the deceased bespoke to deliver to heaven. อืม But since I I didn't have her horn, I had to make do with something. เอ้าเดี๋ยวก่อน ผมอ่านผิดเหรอ At least I had the courage. I could have gone อ๋อเปล่า อ่านผิด ก็คือมันไม่ได้เข่าของแม่มานะ ก็คือถึงแม้ว่าจะเห็นอย่างนั้น ไอ้นี่มันก็ไม่มีความกล้ามากพอที่จะออกไปเก็บเขาของแม่เพื่อมาเป็นของดูต่างหน้า เออ ตอนนี้มันเลยต้องเอาอย่างอื่นแทน แทนที่สรุปก็คือมันไม่มีอะไรเก็บ มันไม่มีอะไรบนตัวแม่อยู่กับตัวเลยครับผม อ่า อ่า ก็คือไอเด็กนี่ก็เป็นห่วงว่าวิญญาณของแม่จะไม่ไปถึงสวรรค์ อ่าฮะ อ่า เพราะฉะนั้นไอ้หมอนี่เลยกลับมาที่นี่เพื่อมาตามหาเศษ เศษซากโดยเฉพาะเขาของแม่ใช่ไหม ไม่ อะ ฉันก็อยากได้เขาของแม่กลับนะ แต่ว่า อยากจะสู้กับ monster ตัวนั้น เออ เพื่อที่แม่จะได้หลับ ตายตาหลับครับผม เพอเจอแล้ว เออ อันตรายนะ อ่ะฮะ เออ ฉันต้องทำมัน ไม่งั้นแม่จะไม่ตายตาหลับอย่างเด็ดขาด อ่ะฮะ เออ น้องหัวฟ้าบอกว่า เฮ้ย ฉันคิดว่านะ ถ้าเกิดนายไปทำเรื่องอย่างนี้ แล้วก็แม่นายจะยิ่งนอนตายตาไม่หลับนะเว้ย เออ เห็นด้วย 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 แม่นี่สูญเสียสละตัวเองเพื่อช่วยแกเลยนะ แต่ว่านั่นเป็นสิ่งเดียวที่ฉันทำได้เหรอ อือฮึ อ่า ก็คือรังของ monster ตัวนั้นนะมันอยู่ข้างหน้านี่แหละ อ่าฮะ เออ มันก็จะล่อไอ้ monster ตัวนี้ออกมา แล้วก็จะทำให้เราเห็นครับผมว่ามันจัดการ monster ตัวนี้ได้ อ่า เพราะฉะนั้นครับผมน้องหัวฟ้า ถ้าเกิดฉันจัดการไอ้ monster ตัวนี้เสร็จแล้ว ได้โปรดให้ฉันเห็นแม่อีกครั้งหนึ่งเถอะนะ อืม เออ ถ้าเกิดฉันจัดการไอ้ monster ตัวนี้ได้ นี่มันน่าจะเป็นการพิสูจน์มากพอแล้วใช่ไหมว่าฉันเชื่อในตัวเทพบุตรเทพธิดาจริงๆ อะไรประมาณนี้ ให้สัญญากับฉันสิ ไม่เว้ย เดี๋ยว ฉันไม่ใช่เทพบุตร เออ ฉันไม่ใช่เทพธิดาจริงๆนะ ไม่ฟังครับผม ไม่ฟังเลย เฮ้ย ตามมันไป เออ บินไปเหมือนเป็ดเลยครับผมเนี่ย โอ้โห <sighs> ที่นี่มัน ที่นี่ไหมเนี่ย เหมียว เฮ้ย นั่นมัน อ่าฮะ ฉันจะไม่หนี ฉันจะจัดการนาย เพื่อแม่ ตูบ เหมียว เออ อืม เออ ต่อให้ฉันตายที่นี่ ฉันก็ต้อง เออ ฉันก็ต้องแก้แค้นให้แม่ให้ได้ ประมาณนั้น เหงา สโลโมเหรอเนี่ย ถอยไปนะเว้ย ประมาณนั้น เดี๋ยว ทำไมธนูเปลี่ยนไป ธนูเปลี่ยนไปได้ยังไงเนี่ย เออ อ่าฮะ I'm I'm not more than a wing people อ่าฮะ I'm not the angel you อ่า ครับผม น้องเขาบอกว่า เออ ฉันไม่ใช่เทพธิดา ฉันเป็นแค่ผู้มีปีกเฉยๆ อืม แต่ว่าก็อย่างที่อาเทนาบอก เออ เทพธิดาจะต้องสวดส่งวิญญาณ เอ้ย ไม่ใช่ ต้องขจัด เอ่อ ความชั่วร้าย อืม เออ the case then if that's the case then I must defeat the great evil ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็ฉันต้องจัดการ เอ่อ เอ่อ ปีศาจร้าย อืม เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้ฉันขอเป็นเทพธิดาก็แล้วกันนะ เอาเลยเอลโด เออ
I don't back down.
เบิบเขาให้ เอาเฮ้ย ทำไม เดี๋ยว เมื่อกี้อะไร มันเกิดอะไรขึ้น
I'll defend us with this power!
อืม ไม่เข้า อืม
進まねばならない。訳がある。
บึบ เฮ้ย มีงี้ด้วยเหรอ มีลด มีเลื่อนลดครึ่งหนึ่งด้วย จบแล้วเหรอเนี่ย เหมียว ตึก เอ่อ for some reason it's even stronger than before เขาบอกไม่รู้เพราะอะไรครับผม ไอ้หมอนี่แข็งแกร่งกว่าเดิม อืม ถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างนี้แล้วก็มันอันตรายเกินไปแล้ว ไอ้ตัวนี้มันอันตรายมาก เหมียว ธนูยิงไม่เข้าเลย คุณเทพธิดา Don't worry about me anymore huh If I die here as long as I can see my mother again I'm อ่าครับผม ไอเด็กนี่บอกว่า ไม่ต้องสนใจฉันแล้ว ให้ฉันตายที่นี่ก็ได้ ไม่ว่ากัน ขอแค่เห็นแม่อีกครั้งหนึ่งก็พอใจแล้ว เอ้ย ฉันปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ได้ อ่ะฮะ You really don't understand do you นายนี่ไม่เข้าใจเลยเลยสินะ No matter who เอ่อ no, no matter who want the children เอ่อ the child they die เอ่ออืม they die saving to give up their life chasing them to the grave ครับผมก็คือไม่ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่ปกป้องลูก ช่วยลูกจากความตายเพื่อที่จะให้ลูกตายตามตัวเองไปหรอกนะ ประมาณนั้น อ่า เออเออ เธอน่ะไม่ต้องการให้นายมาแก้แค้นเพื่อเธอฮะเพราะฉันเองที่ฉันรู้เพราะฉันเองก็เป็นแม่เหมือนกันอ่าฮะมีสิ่งเดียวที่เธอต้องการเท่านั้นอ่าฮะคือต้องการให้นายมีชีวิตอยู่อย่างปลอดปลอดภัย เออ อ่าฮะ นั่นคือสิ่งที่แม่เธอต้อง นั่นคือสิ่งที่แม่ของเธอหวังไว้ อ่า โอเคครับผมทุกคน คือผมขอปิดไลฟ์ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เออ งานเข้าบอกเลย โอเคครับผม ไว้ค่อยเจอกันครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ